เปิดปฏิกิริยาครอบครัวสงกรานต์หลังลืออยากพาสาวใหม่มาเปิดตัวกับที่บ้าน เรียกได้ว่าถูกจับตามองหนักมากตอนนี้สำหรับสาวใหม่หลังโดนโยงอาจจะเป็นดาราสาวมอ น้ำแดงที่มีคนตาดีไปเห็นว่าสงกรานต์ควงคู่สาวคนดังแถวร้านน้ำเต้าหู้ย่านช่องนนทรี และว่ากันว่าเป็นผู้หญิงคนใหม่ของสงกรานต์อย่างแน่นอน โดยก่อนหน้านี้ทางด้านผู้จัดการสาวไมค์ได้ออกมาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวให้ไมค์ ณภัสสิ ออกมาพูดเองดีกว่า งานนี้ทางด้านแฟนคลับต่างให้กำลังใจนางเอกแมทภีรนีย์คงไทย เต็มไอจีส่วนตัวของเธอหลังจากความสัมพันธ์กับไฮโซหนุ่มหล่อฮอตแห่งโบนันซ่าเขาใหญ่ สงกรานต์ เตชะณรงค์ถูกจับตาหรือจะถึงทางตันทั้งไร้ภาพหวานด้วยกันแม้แต่วันเกิดสงกรานต์ จากประเด็นดังกล่าวมีรายงานข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ออกมาว่าสำหรับแมทนั้นก็ยังไปไปมามา ที่บ้านของฝ่ายชายโดยข้าวของอะไรก็ยังอยู่ส่วนเรื่องร้านไอติมก็ยังทำอยู่และประเด็นร้อนแรงที่สุดเห็นที่จะเป็นที่ฝ่ายชายเองมีท่าทีพยายามจะพาสาวคนใหม่เข้ามา แต่เหมือนทางครอบครัวจะไม่อยากรับรู้เสียแล้วโดยขอเป็นแอปและแมทเท่านั้นที่ครอบครัวยินดีให้มาได้นั่นเอง